ก็วันนี้มาเล่น Line Rangers นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองห้าหกห้า นะครับ ก็ผมใช้ตั๋วฟรีที่เขาแจกให้ทั้งหมด ยี่สิบ ใบนะ เปิดครั้งแรกก็ไม่ได้ นี่ครั้งที่สองได้ ฮันมะบากินะครับ ก็ตอนนี้ก็ตีห้ายี่สิบสองนะครับ วันนี้ วันนี้เปิดตอนเช้าตรู่เลยนะครับผม ก็ได้เลยนะ รอมานาน ก็ ยี่สิบ วันนะครับผม ตั้งแต่มีโคลัมโบมา ก็อันนี้ตั๋วฟรีนะ ก็ใช้ ruby เปิดไม่ได้เลย ก็หมดน่าจะเกือบเกือบพัน ruby ไม่ได้นะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ อันนี้ตู้ ตู้คู่เทพนะ ตู้คู่เทพนะ โอเค ก็ตู้นี้นะ ผมเปิดได้นะครับ ตอนนี้ผมก็เมื่อเปิดได้แล้วผมก็จะเปิดตัว เป็นโอลิเวอร์กับตัว เดี๋ยวผมดูชื่อก่อน ฮาฮานายามะนะครับมาตอนนี้ผมก็จะเปิดสอง สองตัวนี้นะ โอเค เปิดต่อนะครับ ก็ลุ้นนะครับโอลิเวอร์ อ่าไม่ได้พิโก้โอเค แล้วก็มาเปิดตัวนี้อีกทีหนึ่งอ่ะใบสุดท้ายครับลุ้น อ่าไม่ได้ก็โอเคครับผม ถือว่า ใช้ตัวฟรี นะ โอเค เปิด สี่ ครั้งนะอ่าตัวแรกได้แม่มด ตัวสองได้ฮันดะบากิ ก็ล็อกไว้เลยนะครับ ล็อกไว้นะครับ ตัวไหน ส่วนอีกสองตัวก็ย่อยทิ้ง สามตัวนะ โอเค เดี๋ยวผมไปทำเป็นตัว hyper นะครับ วันนี้เราก็จะ ยัดไปกี่ตัว เดี๋ยวผมมากบ ม่วงใส่ด้วย เอ้ย กบ มาอีกตัวหนึ่งนะ หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ ถ้าไม่ใส่ก็ไม่เต็มนะ ต้องใส่ด้วย หนึ่งร้อยสี่สิบ แม็กนะครับ อ่า เสร็จแล้วก็ ไปรับอัลต้าด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้แล้ว ทำเป็นอัลต้าก่อนนะครับ อ่า ตอนนี้เราก็ ก็เป็น ตัวนี้ น่าจะดีกว่าโอลิเวอร์ เพราะมันมีตัว reset skill นะ อ่า ก็จะเป็น โจมตีสามชุดนะครับ พุ่งเข้าหาศัตรูทำการโจมตี สามขั้นอย่างรวดเร็ว สร้างผลลัพธ์ด้านลบให้ศัตรูยกเลิกอมตะห้าวิ แล้วก็ทำความเสียหาย สามพันหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ลงพื้นที่ทำให้ศัตรูชะงักห้าวิ skill แรกนะ แล้วก็ skill ที่สองก็ ต่อสู้ การต่อสู้คือการ อะไรปลดพลังนะ ตัวนี้นะครับ ก็สร้าง barrier ห้าวิ เพิ่มโจมตี สองพัน สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิบ วิ แล้วก็ reset skill รอทักษะนะครับ เดี๋ยวผมต้องทำเป็น เก้า ดาวนะ อันนี้เราก็จะมา ยัดกบแดงนะครับ มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด ใส่ไปเลยครับผม มีเท่าไหร่ใส่ไป ใส่ให้หมด สิบห้าแล้วตอนนี้ กบแดงสิบห้าแล้ว เดี๋ยวดูแล้วจะได้เท่าไหร่นะ อันนี้สิบเก้าแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่แม็ก เดี๋ยวผมใส่ สองร้อยยี่สิบสองนะ สองร้อย สองร้อยสิบ มา ยัดเข้าไปด้วยให้มันเต็มๆ แต่ส่วนใหญ่ต้องต้องทำวันศุกร์เสาร์นะ อันนี้มันวัน เขาเรียกอะไร วันนี้วันจันทร์เช้านะครับ ก็ ก็ตอนนี้จะยัดให้ดูว่ามันกบกบผมเหลือเยอะ นะ ก็ สองร้อย สองร้อยสี่สิบ ก็อีกหกตัว นะ อีกหกตัว นะครับ เป็นยี่สิบห้าตัว นะ ตัวนี้ ตอนนี้เราก็แม็กละสิบสี่ตัวบวกอีกหกนะครับยี่สิบพอดี มันสิบ สิบห้า ยี่สิบมาอีกหกตัว ก็ใส่เกียร์อันนี้ว่องไว ใส่เกียร์ด้วย ก็ต้อง เปิด ผมลองดูนะตัวที่ เจ็ดดาวไม่มีเลยไม่มีใส่ให้เลยนะ เจ็ดดาวอย่างเดียว ก็มีเลียวนาร์ดนะครับ ไม่มีเกียร์ใส่ให้นะครับก็อาจจะต้อง รอไปก่อน นะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเอา เอามาดูนะครับว่าจะใช้ตัวไหนนะ เจ็ดดาวมี เป็นสายพลังหมดเลยส่วนใหญ่ที่ผมมีนะ เกียร์เปิดไม่ค่อยได้นะครับ เปิดได้แต่ตัวก็ถือว่าโอเค นะครับ ตอนนี้เราก็เดี๋ยวเรามา มาห้องทดลองรับนิดหนึ่งนะครับ ลุ้นกบ มาอันนี้ก็ เหมาเหมือนกัน ก็เล่น PVP ไปเปิดนะครับ มา PVP ก็จบ เพชรหนึ่งเนี่ยร้อยหกสิบรูบี้นะ นะ อันนี้ก็เหมาไป กบม่วงก็น่าจะได้ยากอยู่นะครับ เพราะว่า ส่วนใหญ่จะต้องเอาไปใช้กับ แสงมืดนะ อันนี้ผมก็มาเปิด ตัวนะครับ เปิดขนนกนะ ก็มาดูภารกิจนะครับได้อะไร ก็น่าจะ หมดแล้วนะเดือนนี้เขาไม่แจกอะไรแล้ว นะ ก็เดี๋ยวเราทำภารกิจของวันจันทร์นะ นะครับ เดี๋ยวเรามาดู กิวก่อน สนับสนุนกิวกันนะครับ มาจุดแลกเปลี่ยนนะ ก็ แปดดาว แปดดาวน่าจะไม่ได้เดี๋ยวผมยัดผมซื้อตัวนี้ก่อนสองตัว นะ เราก็ทำบากิให้แม็กไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวกบม่วงเดี๋ยวค่อยว่ากัน ก็ซื้อเดือนละสองครั้งแล้วตอนนี้นะครับ อ่า ก็ เรามาสะสมนะครับมาเอาห้ารูบี้ นะครับ นี่ตัวนี้ห้ารูบี้ รับไปห้ารูบี้นะ เราเดี๋ยวทำแม็ก ทำแม็กกับทำไฮเปอร์ก็ได้อีกสิบนะครับ อ่าตอนนี้ ตอนนี้บากิเราแน่นๆแล้ว เราก็มาเพิ่มอีกนะครับ สองร้อยสิบห้าแล้วตอนนี้นะครับ อ่าตอนนี้ก็ผมก็จะทำ พี ร้อยอีกนะครับ พี ร้อย พี ร้อย ทำ พี ร้อยให้ดูนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับโอเค ไคโอนะ เลสึไคโอ ทำ พีร้อย อันนี้ห้านะ อันนี้ ตอนนี้จะลุ้นนะครับ อีกประมาณ อีกสักสิบวัน อีกประมาณแปดวันนะ อันนี้จะจบสามสิบเอ็ดถ้าจำไม่ผิดนะครับ โคลัมโบนี้ ก็ต้องทำ พีร้อย เอาไว้ดูเล่นนะครับ มาเดี๋ยว ตัวนี้มา ตอนนี้ผมมี เจ็ดสิบห้า บวกอีก ห้า เป็น แปดสิบ เหลือ ยี่สิบ ตัวนะครับ น่าจะทันอยู่ ตอนนี้ แปดสิบ แล้ว ก็เป็นร้อยเท่าไหร่แล้วล่ะ ร้อยสิบห้า แล้วนะครับ สองร้อยสิบห้า สองร้อยสิบห้า ลบ ยี่สิบห้า อีก ห้า ตัวนะครับ เป็น สองร้อยสี่สิบ โอเค อีก ห้า ตัว พอดีฮะ ก็อัด ตอนนี้เดโป้มันได้ สอง ตัวนะ ก็เปิด แต่ว่าไม่ได้ใช้งานนะครับ เราจะมา reset skill กันนะ ก็เดี๋ยวผมจะต้อง ปรับนิดนึง เอาเกียร์ออกนะ เดี๋ยวมาดู แพ้ไปสามนะครับ ก็ มาเล่น PVP ต่อนะ นี่คนไทยข้ามไป ไก่นะ คนไทยข้ามไปครับ อันนี้จีนนะครับ แต่ว่าเขามีการบินนะ เดี๋ยวผมต้องใส่เกียร์ ก็กะให้เป็น เก้าดาวแม็กนะครับ เก้าดาวแม็ก หนึ่งร้อยแปดสิบ นะ ก็ต้องหากบอีก เยอะอยู่นะ อีกหกนะ อันนี้ญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้น่าจะสู้ สู้ได้ เขาเวลห้าสิบแปด ก็ผมใช้ตัวบินสอยนะ ตัวบินสอย สอยป้อมนะ ก็ วันนี้เรามาทำ บากินะครับ บากิได้นะครับ หลังจากที่พัก อัดคลิปนานนะ เพราะว่าเปิด อะไรไม่ได้เลยนะ ก็บากิน่าจะโอเคสุดเพราะมันมี reset นะครับ เพราะผมขาด ขาดตัว reset skill นะ ก็เปิดหมดแต่ว่าไม่ ไม่ได้สักทีนะ ก็ ถือว่าโอเคตอนเช้าเลยนะครับ เช้าตรู่เลย ยังไม่มีใครเล่นนะ ตีห้า เพราะว่าตีเปิดตอนสี่ทุ่มเปิดไม่ได้สักทีเลยเปิดเช้าเลยดีกว่า นะครับมา ชนะไปหนึ่งนะครับ โอเค เจ็ดหกประเทศอินดีอินโดนะ มีบากีด้วยแต่ก็ไม่กลัวนะครับเรา เขาไม่มีการบินนะ ถ้าไม่มีการบินเราก็ ต้องมีตัวอมตะนะครับ แล้วก็ตัว โล่ตัวอะไรเงี้ย เพิ่ม เพิ่มพลังชีวิตอะไรเงี้ยนะ มันก็จะช่วยได้ก็จะมีหัวใจนะมีหัวใจกับมีบาเรียเนี่ย มันก็จะช่วยทีมได้นะ อ่า เพราะมันตีไม่เข้านะครับ จะมีบาเรีย มีบาเรียก็เป็นอมตะนะฮะ เรียบร้อยนะครับเจ็ดหก ขึ้นเดี๋ยวเราจะขึ้นเพชรสองนะให้ขึ้นเพชรสองแล้วก็จะ อันนี้มี การบินแม็กอันนี้ก็มีการบิน นี่ไทยข้าม อันนี้อันนี้เจ็ดสิบหกกันบินแม็กนะครับข้าม อันนี้เจ็ดสิบเก้า เออ ตัวนี้มีบินสองตัวนะ อันนี้จะพอสู้ได้อยู่นะครับ แต่ตัวเขาก็ตัวเก่าอยู่นะ ผมจะ แต่เขาไม่มีการบินนะ ก็คีย์คล้ายกัน อ่าโอเค ก็ตอนนี้ก็ เข้ามาแล้วนะครับ การบินเขาก็สอยเราก็สอยของเขาไปนะครับ เขาเอามาตะก่อนนะครับเอ้ยเขาน้ำแข็งก่อน ของเรามีตัวลอยนะมันมีชะงักนะครับก็สอยได้หมด โอเค มันชะงัก บินมาก็ชะงักบินมาก็ชะงักนะ โดนเข้าไป เจ็ดสิบเอ็ดมีการบินนะ มีรอยการบิน ส่วนใหญ่ไม่ค่อยผ่านนะถ้ามีรอยการบิน ตัวนี้ก็มีการบินผมข้ามไป การบินแม็กนะโอเค แม็กนะข้าม อันนี้ก็แม็กนะการบินแม็ก ผีจีน อันนี้แม็ก ช่วงนี้ก็มีแต่การบินแม็กนะแต่ส่วนใหญ่ถ้ามีการบินแล้วเขา ทีมพักพื้นเขาแข็งเนี่ยก็จะตียากนะครับ อันนี้คนไทยข้ามไปครับโอเค อันนี้ก็ไทยเหมือนกัน แม็กอย่างเดียวเลยนะการบินแม็กอย่างเดียว เพราะ เพราะเอ็ดเวิร์ดบินมันมันแพ้ทาง ตัวเซลลี่มักลุกนะ ยังไงก็ไม่ผ่านนะครับ นะ อันนี้ก็ น่าจะไม่ผ่านนะครับ ดูแล้ว รีเยอะๆนะครับเพราะว่าเสียพันหนึ่งดีกว่าเราเสียแต้มนะ บางทีเราเสียแต้มไป สามสี่ ตาติดก็ ตกลีกได้นะ พยายามตีให้ชนะนะ ดูบางทีก็ มีโปรมาแจกแต้มก็ตีไปนะครับ โอเคเดี๋ยวถ้าไม่ได้ก็จะพอแล้วนะครับ เพราะว่ารีเยอะ นะ อันนี้ก็คนไทยก็ตีอันนี้ดีได้แต่คนไทยข้ามไปนะครับ โอเค อ่า อ่าโอเคครับก็ เดี๋ยวเราจะมา เล่นหอคอยให้ดูแล้วกัน นะครับ ตอนนี้ผมติดเอาแต่เขาห้ามใช้ว่องไวนะ นะผมด่านบอสเก้าสิบเลยนะ เดี๋ยวผม เอา ดูซิว่า เราจะผ่านไหมนะครับ บากิมาลงมาเลยครับ ใส่เกียร์ก่อนนะ เอา จำได้ว่าผมมี มีหกดาวอยู่อันหนึ่งนะ มีหกดาว เป็นเกียร์ ใส่รองเท้าก็ได้นะ แต่ผมใส่พลังชีวิตให้ดีกว่า แล้วก็หลบ skill ต้าน skill อ่าโอเค ใส่ไปก่อน ตอนนี้เลือดไปอยู่ ยี่สิบหกล้านแล้วนะครับ แล้วก็ ใส่ไปเป็น ไม้ตียุง อ่าเป็นคาถาวิเศษนะครับโอเคใส่เข้าไป เพราะมันมีโจมตีด้วยนะแล้วก็มีพลังชีวิตแล้วก็ต้าน skill อ่า ก็เป็นเท่าไหร่ โจมตีไปสาม สามล้านสี่นะแล้วก็เลือดอยู่ สี่สิบหกล้านนะครับอ่า ช่องสุดท้าย ช่องสุดท้ายอาจจะ เอาให้มันออก skill เยอะๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามัน reset ใช่ไหม เราก็ใส่กระเป๋าก็ได้นะครับ ใส่กระเป๋าไป skill หนึ่ง สามสิบ skill สองนะฮะ มีกระดิ่งนะครับมีกระดิ่ง กระดิ่งก็ได้กระดิ่งลดแร่ กระดิ่งเหลือนะ กระดิ่งกระดิ่งมันลดแร่ด้วยแล้วก็ใช้ skill ด้วยนะครับ ใส่ไปก่อนนะครับอ่าโอเค ก็ตอนนี้ก็เพิ่มมานะ ใช้ skill ก็เป็นเยอะหน่อยหกสิบแปด นะหลบหลีกก็เยอะหน่อยนะหลบหลบ skill ก็เยอะนะต้าน skill ก็ร้อยเลยนะ โอเคลองไปสู้ดู เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวตัวที่ เทพๆลงไปสู้นะ เอ๊ะมันจะมีอีกตัวหนึ่ง หายไปไหนไม่รู้ งงมาก เซซึนะหาย อืม งงมากเซซึนะหาย เลย หาไม่เจอนะ งงจริง ไม่เขาไม่ให้ใช้เซซึนะหรือ งง จะเอาเซซึนะลง งั้นก็มิลินลงแล้วกันไม่เป็นไรนะครับ มิลินลงก็ได้ ลองไปใช้งานดูนะครับ เดี๋ยวตัวสะท้อนมีตัวหนึ่งนะครับโอเค ลองไปบูดูลิต้ามาสู้ด้วยนะ มี reset skill แล้วไม่กลัวแล้วนะครับ อันนี้ด่าน หอคอย ก็ติดติดด่านนี้มานานมากแล้วไม่ไม่จบสักทีนะครับ มาเดี๋ยว มี Copy นะครับ Copy Copy สองตัวนะ ตอนนี้แปดสี่แล้วนะครับแปดสี่ มัน reset skill ด้วยนะครับ อ่าโอเคเลยครับ มีทั้ง barrier มีทั้ง ตัวบนตัวบนนะครับตัวบน ตัวบน แต่บนสุดอ่ะสี่หกแล้วสี่หกแล้วนะ สี่หกแล้วสามสามแล้ว โอ้โหแป๊บเดียวนะจะแตกแล้วจะแตกแล้วหกนะครับหกนะ หกนะโอ้โห ไม่ผ่านนะครับ นึกไม่ออกเลย นี่ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนเอา สะท้อนได้แหละแต่นิดเดียวครับนิดเดียว เอา อาจจะอาจจะเอา งงไปเลย หาตัว เอาเซซึนะมาก่อน มันไม่มาเซซึนะเอามาแล้ว เซซึนะมาเอาตัวนี้ออก เดี๋ยวลองดูนะเดี๋ยวถ้าไม่ดีเปลี่ยนกลับ ได้อยู่ตัวตลกมันสะท้อนนะครับ เราตัวตลกไปสะท้อนได้ เดี๋ยว เอาหัวหน้าทีมผมหัวหน้ากิวผมไปบูนิดนึง นี่เหลือหกนะครับก็ใช้ตัว reset มาก็โอเคนะ เพราะว่ามันรู้สึกมันมันไวมากเลย มันสะท้อนบ่อยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ อันนี้ย้ายลงมาแล้วนะครับบอสย้ายลงมาแล้ว แถวสองนะ อันนี้เก้าห้าแล้วโอเคเก้าสาม เซซึนะก็มีถอยถอยกระเด็นนะกระเด็นถอยหลังนะ แถวสองแถวสอง แถวสามโอ้น่าจะไม่ผ่านตอนนี้ โอ้ไม่ผ่านนะครับงั้นก็พอแล้ว โอ้โห พอเปลี่ยนนี่หนักเลยตอนนี้ไม่ผ่าน นะครับก็มาเล่นให้ดูนะครับว่ามันไม่ผ่าน เก้าสิบนะ อ่าหอคอยเก้าสิบ ก็เก็บไว้ก่อนนะเดี๋ยวรวมๆกัน ก็ภาพรวมนะครับ อ่า เดี๋ยวมาจัดทีมเทรดอีกทีหนึ่ง ตัวนี้เราก็เอา เอาอะไรไป ไฟนะครับไฟ เอาตัว นี่ลงนะ เอานี่ยัดขึ้นนะครับ ลองดูนะ ตอนนี้อยู่ที่อันดับสิบสาม ร้อยห้าแปดนะ โจมตีไปเลยสามทีนะครับ วันนี้เล่นให้ครบนะมีอะไรเล่นให้หมด เช้าอยู่นะครับ ก็มันออโต้คูณสองนะแล้วเล่นสามทีก็ให้มัน เล่นไปเรื่อยนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาเอาตัวฟรีด้วยนะ ตัวฟรีใกล้ๆจะปิดลีกนะครับ ก็ถือว่าได้เก้าดาวมาก็ถือว่าโอเคนะ นะครับ ก็มีโคลัมโบเก้าดาวมาได้นะโอลิเวอร์ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ แต่ส่วนใหญ่เขาจะใช้คู่กัน นะใน ในตำนานนะ พี วี พี ตำนานเขาจะใช้กันนะ เพราะมัน ลดเออมันจะเพิ่มแร่พันหนึ่งนะครับพันหน่วย โจมตีอีกทีหนึ่งนะ ก็ มัน auto คูณสองนะเล่นให้ดูนะครับ เลือดไม่ค่อยลดนะ พอเวลสูงๆแล้วก็ ทำอะไรไม่ได้นะ ตีไม่เข้านะครับปัญหาคือมันตีไม่เข้า นี่เราก็ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะไม่รู้จะตัวไหนตีเลยเพราะว่า ตีไม่เข้า โอเค เดี๋ยวจัดทีมใหม่อีกนิดนึง นะเอาตัวท็อปๆมา ก็ดูแล้วไม่ น่าจะไม่ work นะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัว เอา เพิ่มมาตัวหนึ่งนะครับธาตุน้ำแต่ก็ เอามาบักนะครับเอามาบัฟนะ ลองดูนะครับจะลดไหมนะ บางทีเราใส่ตัวแปลกๆไปมันก็ลดเยอะนะครับเลือดลดเยอะ แต่มันตีแรงนะครับตอนนี้มันตีแรงมาก ลดลดน้อยมากนะเหลือ โอ้โห ตีไม่เข้าครับ นี่ เรียบร้อย ตัวเดียวครับอยู่เลยนะ โอเค โอเคครับผมก็ วันนี้ก็ขอจบคลิปนะครับ นะก็ถือว่าโอเคนะเอา มารีวิวบากินะครับ โอเคครับผม